วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีมาฝากกันถึง เจ็ด คู่ครับ คู่แรกไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ลุ้นพื้นที่ยุโรป ก็เป็นทางด้านของไบรตันครับ เปิดบ้านรับการเยือนของเชลซีที่ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ที่จะไปเล่นยูโรป้านะครับ ทางด้านของอีกหนึ่งคู่ครับมันแน่นอนครับ แมนยูครับเปิดบ้านรับการเยือนของนิวคาสเซิลนะครับ คู่นี้เนี่ยแย่งโควต้ากันแบบตรงๆเลยนะครับ ใครสามแต้มเนี่ยมีลุ้นเลยนะครับ ทางด้านของลาลิก้าสเปนมาฝากกัน สอง คู่ครับ เป็นทางด้านของเกตาเฟ่เปิดบ้านรับการเยือนของแอตเลติโกมาดริดนะครับ แล้วก็ทางด้านของเซลต้า บีโก้วันนี้เจอกับทางด้านของแอตเลติก บิลเบาครับ ลีกเอิงของฝรั่งเศส สอง คู่นะครับนีซเปิดบ้านรับการเยือนของจ่าฝูงอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ แล้วก็ทางด้านของแร็งส์นะครับ วันนี้เจองานหนักหน่อยครับ ทีมฟอร์มดีๆ อย่างโอลิมปิกมักเซยนะครับ แร็งส์วันนี้ก็ต้องเจอศึกหนักสักนิดนึงครับ แล้วก็ คู่สุดท้ายครับโคปาอิตาเลียครับนัดชิงชนะเลิศนะครับอะตาลันตาครับวันนี้เจอกับทางด้านของยูเวนตุสนะครับในรอบชิงนัดนี้มันแน่นอนครับบอลถ้วยของอิตาลีนะครับทั้งหมด เจ็ด คู่ครับวันนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจจะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเหลาร้อยหลานะครับสามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเหลาร้อยหลาครับที่ แอทไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านไหนไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์ไม่มีเวลาที่จะดูคลิปนะครับก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยครับทีเด็ด วี พี ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปจัดกันแบบจังหนับรับตังที่นี่ครับเหลาร้อยหลานะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับไบรตันเปิดบ้านรับการเยือนของเชลซีนะครับคู่นี้เจอกันมา สิบ นัดหลังไบรตันชนะได้แค่สองครับเสมอกันไปสี่นัดเชลซีชนะไปสี่นัด สามนัดล่าสุด ก็เป็นทางด้านของเชลซีนะครับชนะได้ สามสอง หนึ่งศูนย์ สี่สาม ครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านเชลซีเชลซีชนะไปสามประตูต่อสองนะครับไบรตันก็เคยชนะเชลซีได้ครับปี สองพัน ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับทั้งไปและกลับเลยนะครับสกอร์สูงทั้งนั้นนะครับสำหรับคู่นี้เปิดเกมใส่กันแน่นอนครับ ผลงานของไบรตันกันบ้างครับเหมือนจะพลิกฟอร์มกลับมาดีแล้วนะครับนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับนิวคาสเซิลมา หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าไป หนึ่งศูนย์ ครับ ที่เหลือเนี่ยแพ้บอร์นมัธนะครับ สามศูนย์ แพ้แมนซิตี้ สี่ศูนย์ โดนสองนัดโดนไปเจ็ดเม็ดนะครับไปเยือนเบิร์นลีย์เสมอ หนึ่งหนึ่ง แพ้อาร์เซนอล ศูนย์สาม นะครับ ก็ผู้เล่นเจ็บไปเยอะเลยครับสำหรับทางด้านของไบรตันนะครับเชลซีกันบ้างครับฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินในช่วงนี้นะครับชนะมาสามนัดติดแล้วนัดล่าสุดเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ครับสองประตูต่อสามอย่างสุดมันครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านถล่มเวสต์แฮมไป ห้าศูนย์ ชนะสเปอร์ สองศูนย์ นะครับแล้วก็เกมเยือนเนี่ย สามนัดล่าสุดชนะหนึ่งนัดนะครับเสมอหนึ่งนัดเสมอแอสตันวิลล่านะครับที่แพ้เนี่ยแพ้อาร์เซนอลถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ถือว่าเกมเยือนยังไม่ค่อยจะลงตัวสักเท่าไหร่ครับสำหรับทางด้านของเชลซี ผู้เล่นวันนี้ทางด้านของไบรตันครับยังขาดตัวหลักไปเยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชอลลี่มาร์สนะครับเจมส์มิลเนอร์มิตุมะอีวานโฟกุสันนะครับวันนี้ก็เวลเบกยืนหน้าเป้าเหมือนเดิมเกมรับก็หายไปหลายคนนะครับเอสตูปินยานตัวหลักๆก็ยังเจ็บอยู่เชลซีครับไม่น้อยหน้ากันนะครับเอนโซเฟอร์นันเดส อาจจะต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เหลือก็ยังอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นไคเซโดไกเลเกอร์นะครับโคพาเมอร์มูลิช หน้าเป้าก็มีอย่างจอมลีลาอย่างแจ็คสันนะครับ กองหลังเกมรับขาดเบนชิเวลลิสเจมโฟฟาน่าเหมือนเดิมนะครับที่เหลือก็ยังอยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นชาโลบานะครับซินวา แล้วก็ทางด้านของกูคูเรย่านะครับ ก็ยังยืนได้เหมือนเดิมนะครับเชลซีอันดับเจ็ดนะครับลุ้นตารางในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันแน่นอนครับใน การปิดฤดูกาลฤดูกาลนี้ครับอีกสองนัดเท่านั้นเองนะครับเชลซีอันดับเจ็ด ห้าสิบเจ็ดคะแนนลุ้นไปยูโรป้าคะแนนเท่ากับนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลไปเยือนแมนยูนะครับทางด้านของไบรตันหมดสิทธิ์ลุ้นไปแล้วก็ยังต้องทำอันดับให้ดีที่สุดครับตามหลังเวสต์แฮมถึงสี่คะแนนแล้วก็คะแนนเท่ากับบอร์นมัธอยู่ที่สี่สิบแปดคะแนนครับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นเชลซีนะครับเปิดต่อมาที่ครึ่งลูกน้ำเต็มราคาปปน้ำบวกสิบเกือบน้ำขาวสกอร์สูงไปนู่นครับสามลูกครึ่งเลยนะครับคู่นี้ อาจจะเป็นเชลซีครับเปิดเกมเข้าใส่นะครับผู้เล่นเนี่ยมาตรฐานทีมช่วงหลังเนี่ยดีกว่าด้วยนะครับแต่บ้านของไบรตันก็ประมาทไม่ได้ครับช่วงนี้เนี่ยฟอร์มแรงเหลือเกินนะครับเพราะงั้นคู่นี้ ขอเลือกที่นกนางนวลอย่างไบรตันนะครับในบ้านไม่น่าแพ้ครับให้รองที่ไบรตันราคาครึ่งลูกครับไปต่อกันที่คู่สองครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของนิวคาสเซิลนะครับ คู่นี้เนี่ย เจอกันมาสิบนัดหลังผัดกันแพ้ผัดกันชนะสลับกันมาสนุกเลยนะครับแมนยูชนะไปห้าเสมอสองนิวคาสเซิลชนะไปสามแต่สองนัดล่าสุดนิวคาสเซิลทั้งนั้นนะครับสามนัดด้วยซ้ำนะครับทั้งลีกคัพทั้งพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเตะพรีเมียร์ลีกเนี่ย นิวคาสเซิลชนะได้ในบ้านนะครับ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นมาเยือนแมนยูในลีกคัพครับชนะไป สามศูนย์ เลย แล้วก็เปิดบ้านชนะแมนยูไปในฤดูกาลที่แล้วนะครับสองประตูต่อศูนย์ ที่แมนยูชนะเนี่ยย้อนไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับในพรีเมียร์ลีกแต่นัดล่าสุดที่แมนยูเปิดบ้านชนะไปเนี่ย ชนะในลีกคัพนะครับ สองประตูต่อศูนย์แล้วก็มาโดนทางด้านของนิวคาสเซิลถอนแค้นไปได้ในพรีเมียร์ลีกเตะในบ้านเนี่ยยังไม่แพ้นิวคาสเซิลนะครับสำหรับทางด้านของแมนยู ผลงานของแมนยูครับหกนัดหลังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้มาสองนัดติดแล้วนะครับแพ้อาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ นัดล่าสุดที่เตะในบ้านนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนคริสตัลพาเลซแพ้ถึง สี่ศูนย์ ครับ เสมอเบิร์นสลีย์นะครับชนะเชฟฟิลด์ในพรีเมียร์ลีกนะครับก็เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะครับ ช่วงหลังเนี่ยบุกไม่ค่อยจะเข้าขากันเท่าไหร่สำหรับทางด้านของแมนยูกองหลังก็เจ็บไปเยอะนะครับ ผอ.โรงพยาบาลโดนไล่ออกไปแล้วก็ยังเจ็บอยู่นะครับทางด้านของนิวคาสเซิลบ้างครับฟอร์มค่อนข้างที่จะดูดีแล้วก็แรงมานะครับในช่วงนี้สามนัดมีสิบเม็ดนะครับนัดล่าสุดเสมอไบรตันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นไปเยือนเบิร์นสลีย์ชนะ สี่หนึ่ง ชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในบ้านเนี่ยถึงห้าประตูต่อหนึ่งเลยนะครับเกมเยือนที่แพ้นัดล่าสุดก็คือไปเยือนคริสตัลพาเลซครับแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับหกนัดหลังชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลเสียประตูน้อยมากนะครับ ยิงได้เยอะด้วยนะครับผู้เล่นหายเจ็บกลับมาเกือบครบแล้วครับทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับผู้เล่นวันนี้แมนยูครับหน้าเป้าก็ฮอยลุนเหมือนเดิมนะครับแดนกลางใช้อีลิกเซนโคบี้ไมนูอีวานทางด้านของแอนโทนีนะครับแล้วก็แม็กโทมิเน่รวมถึงทางด้านของกานาโช ตัวเจ็บเนี่ยมีทางด้านของ เมสันเมาส์แรดฟอร์ดนะครับอามัดเนี่ยก็ยังมาเจ็บเข่าอีกนัดล่าสุดนะครับมาซียาวนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วกองหลังเกมรับวันนี้ก็อาจจะใช้บริการของคาซิมิโร่นะครับยืนคู่กับอีแวนนะครับ ขวาดันโลซ้ายวันบิซาก้าอาจจะสลับกันอยู่นะครับมีแค่สี่ตัวนี้เท่านั้นแล้วก็มีดาวรุ่งอย่างคามาล่าครับที่จะมาสอดแทรกในการผลัดเปลี่ยนตัวเก่าๆอย่างอีแวนที่แรงไม่ค่อยจะมีนะครับทางด้านของนิวคาสเซิลครับวันนี้เนี่ย ก็ยังตัวเจ็บก็ยังเยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโจวิลล็อกส์นะครับคาลัมวิลสัน กองหลังแมตต์ทาเกตบอตแมนนะครับฟาเบียนชาก็ยังเจ็บอยู่ที่เหลือก็อยู่กันครบนะครับอิซักกอร์ดอนเจคอบเมอร์ฟี่นะครับในเกมรุกแดนกลางอัดมาสามตัวนะครับกิมมาไลส์ แอนเดอร์สันลองสตาฟครับก็ถือว่าเล่นกันเข้าขาได้นะครับในช่วงนี้ ก็มาดูกันวัดตัวต่อตัวตำแหน่งต่อตำแหน่งปอนต่อปอนแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูสีนะครับ แต่แมนยูวันนี้มาอัดกลางสู้เลยนะครับถึงห้าตัวทีเดียว คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นนิวคาสเซิลครับเปิดต่อเฉยเลยนะครับราคาปปน้ำเต็มแมนยูน้ำขาวถ้วนเลยนะครับราคาเสมออยู่ที่นิวคาสเซิลครับ น่าจะจบเสมอนะครับหรือไม่นั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลมีโอกาสเข้าทำเยอะกว่าครับกองหลังแมนยูวันนี้ถ้าไม่รั่วนะครับแล้วก็ยืนกันดีๆก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่จะไม่แพ้ในบ้านในนัดนี้แล้วก็ลุ้นพื้นที่ยุโรปนะครับทั้งสองทีมเลยนะครับคู่นี้ อันดับเนี่ยยูโรป้ากับคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ถือว่ามีโอกาสครับที่จะไปเล่นบอลถ้วยยุโรปเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าแมนยูในบ้านเจอนิวคาสเซิลแบบนี้ครับออกได้สามหน้าแต่ยังมองว่าแมนยูในบ้านครับน่าจะไม่แพ้ให้รองที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดราคาปอปอขอหูหนึ่งข้างก็ยังดีครับต่อกันที่ลาลีกาสเปนนะครับเคตาเฟ่เปิดบ้านรับการเยือนของแอตเลติโกมาดริดคู่นี้สองนัดล่าสุดเสมอกันทั้งสองนัดเลยนะครับ สามสาม กับ หนึ่งหนึ่ง ในบ้านของตราหมีบ้านของเคตาเฟ่เนี่ยแอตเลติโกมาดริดบุกมาเยือนในปี สองพันยี่สิบสอง ชนะไป สามศูนย์ นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านของเคตาเฟ่นะครับ สิบ นัดหลังเนี่ยเคตาเฟ่ยังไม่ชนะแอตเลติโกมาดริดได้เลยนะครับเต็มที่ก็เสมอนะครับที่เหลือแอตเลติโกมาดริดชนะถึงเจ็ดนัดครับ ผลงานของเจ้าบ้านครับเคตาเฟ่เหมือนจะดีแต่ก็ไม่มานะครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนคาดิส ยันได้เกือบสุดแล้วนะครับก็ต้องมาแพ้อีกหนึ่งประตูต่อศูนย์ในช่วงทดเจ็บนะครับทางด้านของเคตาเฟ่ ก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านแพ้บิลเบาไป สองศูนย์ ขนาดบิลเบาโดนใบแดงไปสองใบนะครับก็ยังตามตีเสมอไม่ได้แถมโดนอีกต่างหากนะครับ ชนะอัลเมเรียได้ สามหนึ่ง ครับเป็นรางวัลปลอบใจที่เหลือเสมอเรอัลโซเซดาดเสมอราโยนะครับแพ้เซบีย่าทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับ ฟอร์มแรงขึ้นมาในสามนัดล่าสุดนะครับชนะมาสามนัดรวดนะครับชนะเซลตาบิโก้นัดล่าสุด หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นเนี่ย ชนะมายอร์ก้าครับเกมเยือน หนึ่งศูนย์ นะครับชนะบิลเบา สามหนึ่ง เลย ไปเยือนอาราเบสเยือนดอร์ทมุนด์เนี่ยแพ้นะครับแพ้ สองศูนย์ แล้วก็ สี่สอง โดนดอร์ทมุนด์นะครับมาแซง ในช่วงท้ายแหละครับ ทางด้านของผู้เล่นนะครับเจ้าบ้านเนี่ยก็อยู่กันเกือบครบครับแต่ทางด้านของแอตเลติโกมาดริดครับ วันนี้มาเต็มระบบครับน่าจับตามองทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของแอตเลติโกมาดริดคู่นี้เป็นทางด้านของ ตราหมีครับเปิดต่อมาที่ราคาครึ่งลูกนะครับน้ำขาวเกือบน้ำลบสิบเลยก็ถือว่าแฮนดิแคปยังมองว่าเคตาเฟ่ครับมีโอกาสที่จะตีเสมอได้ ราคาสูงอยู่แค่สองลูกควบสองลูกครึ่งเท่านั้นนะครับอาจจะจบสกอร์ต่ำ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ เท่านั้นเองก็ยังเชื่อว่าตราหมีครับน่าจะเก็บสามแต้มได้ในวันนี้ให้ต่อที่แอตเลติโกมาดริดราคาครึ่งลูกครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับลาลิก้าสเปนนะครับเซลตาบิโก้เปิดบ้านรับการเยือนของบิลเบาครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมดสิบนัดหลัง เซลตาบิโก้ชนะไปสี่ครับเสมอสองบิลเบาชนะไปสี่เท่ากันอยู่นะครับในการทำสถิติสิบนัดหลัง นัดล่าสุดเป็นบิลเบาครับชนะได้ในบ้านใน สี่สาม ก่อนหน้านั้นก็ชนะได้ในบ้านนะครับสองประตูต่อหนึ่งเล่นในบ้านของเซลตาบิโก้นัดล่าสุดนะครับที่เตะกันเนี่ย ปีที่แล้วเดือนมกราเซลตาบิโก้ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผลงานของเซลตาบิโก้ครับหกนัดหลังเกมเยือนเนี่ยไม่เอาอะไรเลยนะครับแต่ในบ้านเนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่เรื่อยนะครับ เล่นในบ้านนัดล่าสุดเนี่ยเอาชนะบียาร์เรอัลไป สามสอง ครับผลงานนัดล่าสุดไปเยือนแอตเลติโกมาดริดนะครับแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เกมเยือนแพ้อาราเบสแพ้เบติสครับ สามศูนย์ สองหนึ่ง ในบ้านชนะมาสองนัดติดแล้วนะครับชนะลาสปามัสอีกสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นเสมอราโยครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ทางด้านของบิลเบาบ้างครับช่วงหลังหนักเสมอนะครับ หกนัดเนี่ยเสมอถึงสี่นัดครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอโอซาซูน่าไป สองสอง ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเคตาเฟ่ชนะได้ สองศูนย์ นะครับแล้วก็ไปเยือนแอตเลติโกมาดริดแพ้ไป สามหนึ่ง เสมอกรานาดาเสมอบียาร์เรอัลนะครับเสมอกับมายอร์กาในบอลถ้วย เก้าสิบ นาทีด้วยแล้วก็เอาชนะจุดโทษผ่านเข้ารอบไปนะครับผู้เล่นวันนี้ด้านของเจ้าบ้านนะครับ ยังขาดทราเปียรวมถึงไอดูอยู่นะครับ ตัวหลักสองคนที่ยังเจ็บอยู่ทางด้านของแอตติบิลเบาครับ วันนี้ก็เกือบเต็มระบบครับ มากันครบทีมเลยนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นเซลต้า บีโก้เฉยเลยนะครับเปิดราคามาเสมอน้ำขาวทางด้านของบิลเบาเป็นรองเฉยเลยนะครับ ราคาปอปอเนี่ยบิลเบาน้ำอยู่แค่ ศูนย์จุดเก้าหก ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ เซลต้า บีโก้ให้น้ำทะลุเลยนะครับสกอร์สูงสองลูกครึ่งคู่นี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับแต่ถ้าตามมาตรฐานทีมรวมถึง ความที่เป็น ทีมมากกว่าเนี่ยเลือกที่แอตติบิลเบานะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าบิลเบาครับ วันนี้ขอไม่แพ้ละกันนะครับราคามันค่อนข้างที่จะแปลกครับเอ็นเอียงไปทางด้านของเซลต้า บีโก้แต่ชอบบิลเบาครับคู่นี้ครับ ไปต่อกันที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับเป็นทางด้านของนีสครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของปารีส แซงต์แชร์แมงนะครับคู่นี้ เจอกันมาเนี่ยทั้งหมดสิบนัดนีสชนะไปสองเสมอสองปารีสชนะไปถึงหกนัดนะครับนัดล่าสุดปารีสเอาชนะไปได้ในบอลถ้วยใน สามหนึ่ง ก่อนหน้านั้นนีสบุกไปเยือนนะครับชนะได้ สามสอง สุดเซอร์ไพรส์เลยนะครับเล่นในบ้านของนีสนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านของปารีสครับชนะได้สองประตูต่อศูนย์ ผลงานช่วงหลังครับหกนัดที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านของนีสเนี่ยทำผลงานได้ดีมากนะครับ ชนะเลออาฟนัดล่าสุดครับ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะสตาร์บุกไปถึง สามหนึ่ง ครับในเกมเยือนด้วยนะครับไปเยือนมักเซยเสมอ สองสอง ชนะลอริยองถึง สามศูนย์ นะครับที่แพ้เนี่ยแพ้น้องนะครับคาบ้านหนึ่งประตูต่อสองเท่านั้นเองครับ ช่วงหลังฟอร์มพลิกกลับมาดีเฉยเลยนะครับทางด้านของปารีสบ้างครับสวนทางจริงๆนะครับ สามนัดล่าสุดแพ้รวดนะครับทั้งบอลด้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็บอล ลีกเอิงนะครับนัดล่าสุดแพ้ตูลูสไป สามหนึ่ง ครับ โดนลูกผีจับยัดทั้งนั้นเลยนะครับก่อนหน้านั้นครับเสมอเลออาฟนะครับไปเยือนลอริยองเนี่ยชนะ สี่หนึ่ง เปิดบ้านชนะลียงไปอีกสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ตารางคะแนนก็เป็นทางด้านของปารีสครับได้แชมป์ลีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนำโด่งเลยนะครับนีสอยู่อันดับห้าครับ ลุ้นพื้นที่ยุโรปได้อยู่นะครับเหลืออีกไม่กี่นัดเท่านั้นเองนะครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของ ปารีสนะครับ เปิดราคามาน่ารักน่าลุ้นเลยนะครับคู่นี้เปิดราคามานะครับเป็นทางด้านของนีสนะครับเปิดต่อมาเฉยเลยนะครับราคาปอปอหลังจากที่ทางด้านของปารีสเนี่ยเปิดต่อมาก่อนนะครับ แล้วก็ไหลขยับมาที่นีสเฉยเลยนะครับเป็นนีสเปิดต่อมาที่ปอปอน้ำเต็ม ปารีสอยู่ที่น้ำขาวราคาเสมอเนี่ยนีสอยู่ที่ น้ำบวกสิบเท่านั้นเองครับคู่นี้น้ำรวมถึงราคาเนี่ยชัดเจนมากครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอตามราคาไปดูก่อนแล้วกันนะครับให้ต่อที่นีสครับราคาเสมอน้ำบวกสิบหรือปอปอน้ำเต็มๆสวยๆครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับลีกเอิงนะครับเป็นทางด้านของแรงครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของ โอ เอ็ม โอลิมปิกมาร์เซยนะครับคู่นี้เจอกันมาช่วงหลังเป็นทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซยทั้งนั้นนะครับที่ชนะได้สิบนัดเจอกันแรงชนะไปสองเสมอกันไปสามครับโอลิมปิกมาร์เซยชนะไปถึงห้านัด แล้วก็เป็นห้านัดล่าสุดด้วยนะครับทั้งไปและกลับเลยนะครับนัดล่าสุด โอลิมปิกมาร์เซยชนะไป สองหนึ่ง ในบ้านนะครับก่อนหน้านั้นบุกมาเยือนแรงเนี่ยชนะ สองหนึ่ง เช่นกัน ถล่มในบ้านมาร์เซยถล่มไปถึง สี่หนึ่ง ก็มีนะครับ ผลงานของแรงเจ้าบ้านนะครับหกนัดหลังยังไม่ชนะใครครับ แพ้ไปสามเสมอสามนัดล่าสุดเสมอกับแบรดไปนะครับในเกมเยือนในหนึ่งประตูต่อหนึ่งเล่นในบ้านนัดล่าสุดก็แพ้มงปีเย่ไป สองหนึ่ง ครับ ทำอะไรคู่แข่งยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่ทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซยครับในบ้านหายห่วงแต่เกมเยือนยังมีปัญหาอยู่ครับ นัดล่าสุดบุกไปเยือนอาตาลันต้าครับแพ้ไป สามศูนย์ เลยครับพลาดท่าตกรอบยูโรป้าไป แต่นัดล่าสุดมาแก้ตัวได้นะครับเปิดบ้านชนะลอริยองไปสามประตูต่อหนึ่งเลยนะครับกินแบบทุ่มๆเลยในนัดนั้น ผู้เล่นวันนี้ทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยก็ยังรอเช็คความฟิตตัวหลักสองคนนะครับทั้งแดนกลางแล้วก็กองหลังอย่างโอคุมทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซยครับ มากันเกือบเต็มระบบนะครับวันนี้ตัวผู้เล่นจัดสรรให้เลือกแบบเต็มพิกัดเลยนะครับสำหรับโอลิมปิกมาร์เซยผู้เล่นหายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้เยอะทีเดียวคู่นี้ราคาเปิดมาเป็น โอ เอ็ม นะครับโอลิมปิกมาร์เซยเปิดต่อมาที่ราคาปปน้ำลบสิบสกอร์สูงสองลูกครึ่งน้ำขาวคู่นี้เหลาร้อยหลาก็ยังมองว่าทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซยครับ น่าจะดูดีกว่าแล้วก็เปิดเกมรุกเข้าใส่อยู่ที่ลูกผีจับยัดแล้วกันนะครับ แล้วก็บอลกระเด้งเข้าโอลิมปิกมาร์เซยให้ได้เยอะๆแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่โอลิมปิกมาร์เซยครับราคาปปน้ำลบสิบสวยๆหมูแรกหนึ่งข้างครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับบอลถ้วยของอิตาลีนะครับโคปาอิตาเลียคัพครับนัดชิงชนะเลิศวันนี้อาตาลันตาเจอกับทางด้านของม้าลายยูเวนตุสนะครับคู่นี้เจอกันมาช่วงหลังหนักเสมอครับสามนัดล่าสุดเสมอกันไปแล้วนะครับสามนัดรวดก่อนหน้านั้นก็เป็นยูเว่ครับบุกไปเยือนอาตาลันตาปีที่แล้วใน กันโชซีอาร์นะครับยูเว่ชนะไป สองศูนย์ นัดล่าสุดเสมอกัน สองสอง นะครับในบ้านยูเว่บ้านอาตาลันตาเนี่ยเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ สนามกลางอุ่นเครื่องก็เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ คู่นี้ออกได้สามหน้าอีกแล้วนะครับแต่ผลงานเนี่ย เรียกกันว่าอาตาลันตาครับช่วงหลังเนี่ยทำเงินได้เยอะพอสมควรนะครับหกนัดชนะไปห้าครับแพ้อ่าเสมอไปหนึ่งยังไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็เข้ารอบยูโรป้าไปแบบสวยงามเลยนะครับนัดล่าสุดก็เอาชนะโรม่าไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับทีเด็ดจริงๆครับอาตาลันตาช่วงนี้ทางด้านของยูเว่บ้างครับ ไม่รู้ไปกินอะไรมาครับสะกดคำว่าชนะยังไม่เป็นในช่วงหลังนะครับนัดล่าสุดเสมอทีมบ๊วยอย่างซาแลนิตาน่าไป หนึ่งหนึ่ง ครับในการเปิดบ้านนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนโรม่าเสมอ หนึ่งหนึ่ง เช่นกันนะครับเสมอเอซีมิลาน ศูนย์ศูนย์ ในบอลถ้วยเนี่ยแพ้ลาซิโอนะครับสองประตูต่อหนึ่งก็ยังเข้ารอบมาอยู่นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเสมอกายารีครับเสมอโตริโน ก็โอ้เรียกกันว่าฝืดครับช่วงนี้ยูเว่นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นทางด้านของ ยูเวนตุสเฉยเลยนะครับเปิดต่อมาเสมอ ก็จากสถิติที่พบกันนะครับแล้วก็มันเป็นบอลชิงชนะเลิศด้วยบอลนัดเดียวแบบนี้ ใส่กันยับนะครับทางด้านของยูเว่เนี่ยตอนบอลลีกเนี่ยไม่มีผลอะไรแล้วนักเตะผู้เล่นก็เดินเล่นบ้างนะครับ เหยาะๆวิ่งเล่นเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับออกกำลังกายกันไปแต่พอนัดนี้เป็นนัดชิงเนี่ย แล้วก็ทางด้านของราคานะครับเอ็นเอียงไปทางด้านของยูเว่เยอะพอสมควรนะครับแต่เหล่าร้อยหลาก็ยังมั่นใจครับว่าวันนี้ทางด้านของอาตาลันตานะครับไม่น่าจะแพ้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ ให้ อยู่กับอาตาลันตาครับราคาเสมอน้ำเกือบลบสิบครับสวยๆครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของทั้งบอลลีกแล้วก็บอลถ้วยนะครับไปทบทวนกันอีกทีครับเจ็ดคู่ที่ให้ไว้ครับคู่แรก ไบรตันเชลซียังมองว่าเจ้าบ้านนกนางนวลครับไม่น่าจะแพ้นะครับถึงแม้ว่าเชลซีเนี่ยลุ้นไปยูโรป้าเลยนะครับ วันนี้ให้รองที่ไบรตันคู่แรกครับคู่สองแมนยูนิวคาสเซิลครับ คู่นี้ก็เช่นกันครับลุ้นถ้วยยุโรปถ้วยเล็กเหมือนกันทั้งคู่นะครับแมนยูเนี่ยลุ้นคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับแต่ทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยลุ้นยูโรป้าครับใส่กันเต็มข้อล่อเต็มแข้งแน่นอนสกอร์สูงน่ากดครับสำหรับคู่นี้ก็ยังมองว่าแมนยูในบ้านครับ น่าจะทำเงินได้แล้วกันนะครับวันนี้เป็นบอลรองอีกแล้วนะครับให้รองที่แมนยูราคาปอปอครับ ลาลิก้าสเปนครับเคตาเฟ่แอตเลติโกมาดริดตราหมีน่าจะชัวร์เลยครับราคานี้สวยๆแบบนี้เคตาเฟ่ก็ ผีเข้าผีออกนะครับวันไหนเนี่ยผีเข้าเล่นอย่างดีเลยครับวันไหนผีออกแพ้ได้ทุกทีมเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่แอตเลติโกมาดริดครับราคาครึ่งลูกนะครับ คู่ต่อไปก็เป็นทางด้านของเซลต้า บีโก้กับแอตเลติก บิลเบานะครับคู่นี้ก็ยังมองว่าบิลเบาครับ มาตรฐานทีมผู้เล่นน่าจะดูดีกว่านะครับถึงแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนเซลต้า บีโก้ กองหลังรั่วเหลือเกินนะครับวันนี้บิลเบาถ้าจอดดีๆนะครับคุมเกมจอดดีๆชิ่งเข้าไป หนึ่งสอง หน้ากรอบเขตโทษแล้วก็ยิงได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่บิลเบาครับราคาปอปอครับ คู่ต่อไปครับนีสกับทางด้านของปารีสนะครับ ราคาพลิกไปพลิกมานะครับสุดท้ายก็เป็นทางด้านของนีสเปิดต่อเฉยเลยนะครับราคาปอปอด้วยคู่นี้ยังมองว่าราคาเสมอน่าอยู่นีสมากกว่านะครับแม้ทางด้านของปารีสเนี่ย อาจจะมีอะไรสักอย่างนะครับวันนี้ราคาค่อนข้างที่จะไหลแรงนะครับก่อนเตะเช็คราคาอีกทีละกันนะครับให้ อยู่กับนีสครับราคาเสมอหรือรองที่ราคาปอปอครับ อีกหนึ่งคู่ครับแรงกับโอลิมปิกมาร์เซยนะครับคู่นี้ก็ยังมั่นใจว่า โอ เอ็ม ครับช่วงนี้ผู้เล่นหายเจ็บกลับมาเต็มทีม ให้ต่อที่โอลิมปิกมาร์เซยครับราคาเสมอนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับ ราคาพลิกอีกเช่นกันนะครับยูเว่กับอาตาลันตา เปิดดูแรกๆเนี่ยก็เป็นยูเว่ต่ออยู่ดีๆนะครับก็เป็นอาตาลันตากลับมาต่อเฉยเลยนะครับราคาเสมอน้ำเกือบลบสิบสวยๆแบบนี้กดไปกับอาตาลันตาฟอร์มแรงๆจังหนับรับตังเก้าสิบนาทีแน่นอนครับเพราะงั้น กดไปกันแบบเต็มข้อครับ ครบจบเรียบร้อยครับวันนี้ เจ็ด คู่อัดกันให้แบบเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ขอขอบคุณครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุนโดยดีกันตลอดมาแล้วก็พี่ๆท่านไหนครับไม่มีเวลาที่จะดูคลิปนะครับไม่มีเวลาวิเคราะห์ก็สามารถมารับทีเด็ดที่เหลาร้อยหลาได้นะครับแจกกันให้ทุกวันช่วงนี้ทั้งเต็งทั้งสเต็ปนะครับเข้ากันแบบจังหนับรับตังกันไปหน้าหวานหน้าบานหวานฉ่ำกันเต็มๆครับพี่ๆในกลุ่มก็สดชื่นนะครับช่วงนี้กลางเดือนแบบนี้ครับมาหาเงินกับเหลาร้อยหลาดีกว่านะครับมาตามเราดีกว่านะครับ ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปเหลาจัดให้ครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ